ดูทางด้วยครับดูรถข้างหน้าด้วยครับอย่าไปหาเขาครับออกซ้ายไปเลยลูก มองกระจกด้วยมองกระจกเลยมีรถตามมาไหมมองกระจกนี้มีรถตามมาไหมเปิดไฟเลี้ยวโอเคมองทางหน้า ไป หาทางโล่งๆอยากขับขับไป พ่อมีปัญญาสอน ขวาไปขวาขวา ขวาไป นี่นะครับหูกลางนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับรถใครนะครับประกันชั้นแปดนะครับ ประกันชั้นแปดนะครับพี่น้องผมไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ลานอบจนะครับต่อไปจะเป็นลานดิฟแล้วครับ มาวินดีเซลนะครับขวามาลูกขวาขวาเดี๋ยวก็ลงคลอง ลงคลองแล้วลงคลองแล้ว พ่อออกมาเก็บด้วยพ่อออกมาเก็บด้วย สอนอะไรมาเก็บด้วย ดูถนนอ่ะขวาไปขวาไปมองกระจก เกียร์ไหนเนี่ยลูกเกียร์สามเกียร์สองอยู่เลยนะจริงๆมันต้องไถครบทุกเกียร์ ไม่เป็นไรเรามือใหม่อาทีละเกียร์ก่อน ใจบ้าใจบ้า ดูหน้าดูหน้ามันจะต้องมองเกียร์มองหน้าหูกลาง ไปตามทางนี่มันโล่งๆแค่นี้นะครับวันนี้แค่นี้นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับค่าสอนนะครับคอร์สนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ จากช่างแอร์หนึ่งในตำนานนะครับสวัสดีครับ